เย็นวันหนึ่ง น้องแก้วเห็นแผ่นป้ายประกาศขนาดใหญ่สีสันสดใส เป็นรูปตัวละครในวรรณคดีที่ดูสง่างาม เธอจึงหันไปถามคุณปู่บุญที่ยืนอยู่ข้างๆ คุณปู่คะ นั่นรูปอะไรเหรอคะ สวยจังเลย คุณปู่บุญยิ้มอย่างอ่อนโยน นั่นคือโขนจ้ะหลานรัก เป็นสมบัติล้ำค่าของชาติเราเลยนะ คุณปู่บุญเริ่มเล่าเรื่อง นานมาแล้ว ในสมัยกรุงศรีอยุธยา โขนเป็นมหรสพชั้นสูงที่งดงามและยิ่งใหญ่ จัดแสดงในราชสำนัก เพื่อเฉลิมฉลองในวาระสำคัญต่างๆ เสียงดนตรีปี่พาทย์ก้องกังวาน ท่ารำที่แข็งแรงและอ่อนช้อยสะกดทุกสายตา แต่เมื่อกาลเวลาผันผ่านไป คุณปู่บุญเล่าต่อด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ความนิยมของโขนก็ค่อยๆ ลดน้อยลง เหมือนดวงดาวที่ค่อยๆ ลับแสงไป เหลือไว้เพียงความทรงจำอันงดงามในหน้าประวัติศาสตร์ จนกระทั่งแสงแห่งความหวังได้สาดส่องลงมาอีกครั้ง คุณปู่บุญยิ้ม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นคุณค่าของมรดกชิ้นนี้ และทรงมีพระราชดำริที่จะชุบชีวิตให้โขนกลับมาโลดแล่นอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช 2550 การแสดงโขนพระราชทานครั้งแรกในตอนพรหมมาสตร์ได้ถือกำเนิดอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสียงปรบมือดังกึกก้อง โขนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่ใช่แค่การแสดงเท่านั้นนะหลาน แต่ทุกรายละเอียดได้รับการเอาใจใส่ โดยเฉพาะเครื่องแต่งกายที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ให้มีความวิจิตรบรรจง ปักดิ้นทองเป็นลวดลายโบราณอย่างประณีต โดยช่างฝีมือจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เวทีการแสดงก็ถูกปรับปรุงให้ทันสมัย มีการใช้เทคนิคพิเศษต่างๆ เข้ามาผสมผสาน ทำให้เรื่องราวในวรรณคดีดูมีชีวิตชีวาและน่าตื่นตาตื่นใจ สามารถดึงดูดใจคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาชมได้มากขึ้นเรื่อยๆ และในวันนี้ คุณปู่ชี้ไปที่ป้ายประกาศอีกครั้ง เด็กๆ และเยาวชนรุ่นใหม่นับร้อยนับพันคน ต่างก็มีความฝันที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงโขนพระราชทาน เหมือนในการคัดเลือกนักแสดงตอนสัตยพาลีที่หลานเห็นนี่แหละ น้องแก้วเงยหน้ามองคุณปู่ แสดงว่าโขนจะไม่หายไปไหนแล้วใช่ไหมคะ คุณปู่บุญลูบหัวหลานเบาๆ ใช่แล้วจ้ะ ทั้งหมดนี้ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมอบลมหายใจให้แก่มรดกของชาติ จนกลับมาเป็นที่รักของคนไทยทุกคนอีกครั้ง น้องแก้วมองป้ายประกาศนั้นด้วยสายตาเป็นประกาย โตขึ้นหนูอยากไปดูโขนพระราชทานของคุณปู่บ้างค่ะ หรืออาจจะลองไปรำโขนดูสักครั้ง คุณปู่บุญหัวเราะเบาๆ อนาคตของสมบัติชาติชิ้นนี้ได้ถูกส่งต่อไปยังหัวใจดวงน้อยๆ อีกดวงแล้ว
สมเด็จพระนางเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ส่งต่อความงามไทยให้ยืนยาว อาภรณ์วิจิตรล้ำเลค่า ทองคำลายไทยจับแสงตา รามสูตรทศกัณฐ์ในละครเล่าเรื่องโบราณให้ย้อนมา โขนคือมรดกที่เรารักษา